วันนี้มี เตามาซ่อมนะครับ เป็นอาการก็คือ เป็นเตาพัดลม4หัวนะครับ ไฟเข้านะครับ ไฟเข้าปกติเลยนี่นะครับ เสียบไฟเข้ามานะครับผ่านอะแดปเตอร์นะครับ ไฟเข้าปกตินะครับเนี่ยนะครับ เสียบไฟเรียบร้อยนะครับ แต่มีคำถามคือทำไมเปิดพัดลมแล้วติดมั่งไม่ติดมั่งนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ฝั่งนี้นะผมเปิดนะครับ นี่นะครับพัดลมติดธรรมดานะครับ ติดเรียบร้อยนะครับ มาดูฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ ตัวนี้เป็นเตามีพัดลม 1.2 เมตรนะครับนี่ฮะ ไม่ติดนะครับ เปิดแล้วไม่ติดนะครับ ขีดเดียวคือเปิดนะครับวงกลมคือปิดนะครับ ทีนี้มาดูข้างในกันนิดนึงนะครับ เตานี้เป็นเตามีพัดลมนะครับฉะนั้นเนี่ยมีทั้งระบบแก๊สแล้วก็ระบบไฟฟ้านะครับ นี่คือตัวพัดลมนะครับที่อยู่ด้านในเตา นะครับนี่นะฮะ นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นสายไฟนะครับที่โยงมาจากตัวอะแดปเตอร์นะครับสีขาวเนี่ยฮะ นะครับ ใส่ฉนวนอย่างดีนะครับลอดมาตรงนี้นะครับอันนี้คือหัวเตาแก๊สนะครับไม่เกี่ยวนะครับนี่ครับสายสีขาวนี่ลอดมานะครับ ลอดมานะครับมาถึงฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับเป็นตัวรับไฟจากอะแดปเตอร์นะครับ แล้วก็ปล่อยมาที่พัดลมตัวที่1นะครับซึ่งทำงานปกตินะครับอันนี้ผมเช็คแล้วปกตินะครับเรามาลองดูนะฮะ นี่นะครับปกตินะครับ นี้ตัวที่2ไม่ติดนะฮะเกิดจากนะครับที่เจอบ่อยๆเลยนะครับเกิดจากจุดที่ต่อตรงนี้นะครับเนี่ยนะฮะ ได้ยินเสียงไหมครับ ไม่แน่นครับนี่ฮะ นี่ครับ เนี่ยติดแล้วครับนะครับอาการนี้ถ้าท่านเจอเคสแบบนี้นะครับท่านลองดึงออกนะครับตัวนี้จะมีที่ให้กดเนี่ย นะครับสามารถกดแล้วก็ปลดล็อกออกได้นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ นี่นะครับปลดออกนะครับแล้วก็ลองใหม่ได้เลยนะครับก็จะติดนะครับลองดูนะครับ